สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับคลิปลง raid ยังไง ให้ไม่เป็นภาระคนอื่น ให้ไม่เป็นภาระเพื่อนโซโล่ด้วยตัวเองได้ง่ายๆ main หลักของคลิปนี้คือตัวละครทุกตัวสามารถหาได้จากตู้เท่านั้นนะครับยกเว้นกิวทาโร่นะครับที่หาได้จาก Infinity Castle ในชั้นที่ 50 นะ แล้วทำไมเราถึงต้องหากิวทาโร่ใช่ไหมครับเพราะว่ากิวทาโร่ครับ อ่ะดู passive มัน ทุกๆการโจมตีปกตินะครับมีโอกาส 45%ที่จะติดสถานะ Bloodlust นะครับ 4 ครั้ง เราสนใจแค่ stack ที่ 4 นะครับ คือศัตรูมีโอกาสสูญเสีย HP 20%ทันทีนะครับ เวลาที่กิวทาโร่ออก skill นะ แต่ว่าในนี้ไม่มีเขียนนะ มันโดน nerf มาแล้ว ตอนนี้ครับสำหรับ unit ที่เป็นระดับบอสนะครับ ตัวกิวทาโร่จะทำ damage แค่ 5%เท่านั้นครับ แต่ก็ต้องมีอยู่ดีนะ ไม่สามารถทิ้งมันไว้ได้นะกิวทาโร่มันเก่งที่สุดแล้วนะครับในโหมด Act 4เราไปดูในส่วนของนิ้วต่อนะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือนิ้วที่ผมทำไว้ให้กิวทาโร่นะ เราจะเน้นไปที่ลด Attack Cooldown ของกิวทาโร่นะครับให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อให้กิวทาโร่ตีปกติบ่อยที่สุดนะ ตัว passive ของกิวทาโร่จะได้ออกเยอะที่สุดนะครับ เท่าที่จะเป็นไปได้ มันส่งผลให้เราจบ raid ไวนะ ต่อไปนะครับเป็นตัวที่ must have ถ้าเกิดจะโซโล่คนเดียวนะ ถ้าเกิดมีเพื่อนก็ให้เพื่อนเอาไปคนเดียวก็ได้ หรือว่าเราเอาไปด้วยก็ดีมากนะครับ นั่นก็คือโจรูโน่ ทำไมถึงเป็นโจรูโน่ใช่ไหม เพราะว่า passive ของโจรูโน่ครับทุกๆการโจมตีปกติ 5 ครั้ง จะสุ่ม buff 2 buff นะครับ นั่นก็คือเลือดไหล เราไม่ได้สนใจเลือดไหลเท่าไหร่ เราสนใจ stun ครับ เพราะว่ามัน stun มอน 10 วิ และทำให้ unit ของเราทำ damage เพิ่มขึ้น 15%เป็นเวลา 10 วิ นี่คือข้อดีของโจรูโน่นะครับที่คุณต้องเอาไป แน่นอนครับว่านิ้วที่ใช้ของผมก็จะเน้นเป็น ลบ Attack Cooldown เช่นเดิมครับ อันที่ 2 อะไรก็ได้นะ ผมไม่ได้ fix นะ อันนี้คือ key หลักๆ 2 ตัวนะครับ ที่จำเป็นต้องมีในการลง raid ต่อไปนะครับ ผมจะเป็นตัวชนทั้งหมดเลย หาได้จากตู้ summon เท่านั้น ตัวต่อไปนะครับเป็นเดลต้านะครับทำไมถึงเป็นเดลต้า เพราะว่าเดลต้า stat เริ่มต้นนะครับ ค่า evade rate นะครับอยู่ที่ 45%นะ เป็นตัวละครที่น่าจะหลบเยอะที่สุดในเกมแล้วนะเวลานี้นะครับ เอามาชนมอนหลบ skill มอน แล้วก็หลบการโจมตีปกติมอนนะครับ นิ้วของเดลต้านะครับ ผมทำไว้แค่ วิ่งนะครับ เพราะว่าเราเอาน้องไปชนเฉยๆ ตัวต่อไปนะครับเป็นเซเบอร์นะครับเซเบอร์มี 2 กรณีนะ ถ้าเกิดว่าคุณได้ buff dupe นะครับ คุณไม่ต้องรีทิ้ง ตัวเซเบอร์ก็จะเป็นแทงค์ที่สามารถชนได้นะครับ แล้วก็มี damage นิดหน่อย แต่ถ้าเกิดคุณสุ่มได้ 0.1 นะครับเซเบอร์ก็จะเป็น sub DPS อีกตัวหนึ่งของทีมนะครับทำไมถ้าเกิดสุ่ม 0.1 ได้ แล้วมันถึงเป็น sub DPS ใช่ไหม คุณดูนี่นะครับ ability damage นะครับ 896%แรงปะ120,000นะ ability cooldown 7.4 วินะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ของนะ อ่ะ เรามาดูนิ้วเซเบอร์กันครับ นิ้วเซเบอร์ผมใช้เป็น ability cooldown และ ability damage นะครับ จนถึงป่านนี้ Saber ก็ยังไม่ตก meta นะครับ ตัวต่อไปนะครับคือตัวโยรุอิจินะครับ จะอัปเดต beat ล่าสุดที่เพิ่งเข้าตู้มานะ แล้วทำไมถึงเป็นโยรุอิจินะครับ อ่ะเรามาดูส่วนของ Souls กันนะครับ ผมแนะนำเป็น Soul of the Thundering Fury แล้วกันนะครับ ทุกการโจมตี 3 ครั้งนะครับ มีโอกาสปล่อยสายฟ้าไปข้างหน้านะครับทำ 80% damage นะ แล้วก็ stun มอน 0.4 วินะครับ เป็น medium AOE ด้วย ถ้าเกิดเราใส่ให้น้องครับ น้องก็จะมีโอกาส stun มอนนะครับ แล้วอะไรครับ แล้วน้องตีแค่ 0.3 วิใช่ไหม ผมคิดว่านะตอนนี้น่าจะเป็นตัวที่ตีเร็วที่สุดในเกมแล้วนะครับ นั่นก็แปลว่าเราจะมีโอกาส stun มอนมากขึ้นนะครับสองตัวนี้ก็จะ combo กันโจโนโนกับ โจรุอิจิก็จะ combo กันนั่นเอง ต่อไปนะครับ ตัวชนอีกตัว top meta ตลอดกาลนะครับนารูโตะ <laughs> ใช่นารูโตะคุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงมันได้ครับเพราะมันเป็นตัวชนที่ OG ที่สุดในเกมนี้แล้ว มากับค่า Evade Rate อีก 30 คอร์สน้อยด้วย ไม่จำเป็นต้องมี buff ลุงก็ได้นะ แต่ว่าผมสุ่ม buff ลุงมาแล้วเพราะว่า reroll ผมเหลือ ตอนนี้หมดแล้ว แล้วเราก็จะใช้เจ้านารูโตะเนี่ยในการชนมอนนะครับ เพื่อ รอตัวอื่น cooldown ใช่ไหม แล้วก็ปล่อยออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปลง raid ให้ดูกันนะครับ คุณเห็นแล้วนะว่าผมไม่ใส่เกียร์อะไรเลยนะ 2 มันคือตัว summon ในตู้ล้วนๆยกเว้นกิวทาโร่นะ 3 คือทุกตัวละครมี buff ดุงที่เหมาะกับตัวเองที่สุดนะ อันนี้ผมรีออกไม่ได้นะ เดี๋ยวมันไม่กลับมา ปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งก็คือตัวละครทุกตัวผมเลเวล100นะครับ ถ้าเกิดคุณใช้เวล50 อาจจะไม่ผ่านนะ แต่ว่าผมไปลองมาแล้วนะว่า raid เซตนี้ไม่ใส่ของมันผ่านได้เว้ย แสดงว่าคุณมั่นใจได้เลยว่าตัวที่คุณปั้นมาก่อนอ่ะ คุณต้องใส่ของอยู่แล้วนะลง raid คุณคงไม่บ้าเอาตัวเปล่ามาวิ่งแบบผมนะ อันนี้คือผมจะทดลองให้ดูนะครับว่าตัวในตู้อ่ะมันก็ผ่าน raid ได้นะ แต่ถ้าเกิดมีตัวพวก meta ทุกตัวมันจะดีมากกว่าอยู่แล้วนะ อ่ะเดี๋ยวผมกดคูณ 2 ให้ดู เพราะคูณ 2 นี่น่าจะเป็น base ที่ทุกคนมีนะครับ คูณ 3 นี่มันเป็น game pass ที่ทุกคนต้องเติมอ่ะเนาะ อ่ะมาดูกันว่าจบกี่นาทีนะครับ ถ้าเกิดมันจบเร็วผมก็จะไม่ตัดนะ แต่ถ้าเกิดมันจบช้าผมก็จะตัดซะหน่อยนะ อ่ะ damage 4 ล้านแล้วเห็นไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่ากิวทาโร่นะครับเป็น main DPS นะครับ ดูดิ 11 ล้านแล้ว เห็นปะเห็นปะ ถ้าเกิดคุณไม่มีกิวทาโร่อะสมมติคุณเอาตัว meta มาแบบทุกตัว มันจบได้อยู่แล้ว แต่ว่าผมมั่นใจว่าไม่มีทางไวเท่ากิวทาโร่นะ อ่ะ เนี่ยจบแล้ว อันนี้บอกว่าเลือดแค่ 35 ล้านนะ จบ 1 นาที ไม่มีของนะตัวละคร ผมอัพแค่ตัวชนเห็นไหม อัพนารูโตะ อัพเดลต้า แล้วก็อัพเซเบอร์ แค่นั้น 3 ตัว ทำไมถึงอัพแค่นี้ Attack Cooldown ของกิวทาโร่มัน 2.1 ใช่ไหมอ่ะเนี่ย ถ้าเกิดคุณอัพมันขึ้นไปเรื่อยๆครับ Attack Cooldown ของกิวทาโร่ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ส่งผลให้กิวทาโร่ตีธรรมดาช้า passive กิวทาโร่ก็จะออกช้า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นไปได้ก็อย่าไปอัพมันโจโรโน่เช่นกันนะครับ ถ้าเกิดอัพขึ้นไปมันก็ตีนานขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นไอ้2ตัวเนี้ยถ้าเกิดเป็นไปได้ก็อย่าไปอัพมันนะครับ ให้ passive ของมันทำงานอย่างเต็มที่ ถ้าเกิดเยนคุณเหลือนะ ทุกตัวก็อัพได้หมดนะ นี่คือไม่ใส่ของนะ ย้ำอีกทีไม่ใส่ของนะฮะ แล้วก็คูณ2นะดูเลือดบอสอ่ะนี่เลือดบอส เห็นไหมลงเรื่อยๆนะ แล้วก็ทุกตัวในตู้นะครับ หาได้ง่ายๆแล้วนะครับ แค่รอวนอ่ะต่อไปนะครับ มาดูเวอร์ชันใส่ของกัน และนี่คือหน้าของสวมใส่ของกิวทาโร่นะครับรองเท้าผมไม่ได้ใส่ให้นะ เพราะว่าอาจจะหายากไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะของทุกคน แต่ถ้าเกิดมีก็ใส่ไปก็ได้นะอ่ะใส่ผมใส่อ่ะ มันก็จะได้ evade rate เพิ่ม range เพิ่ม cost ลดนะครับ ไอโซนเนี้ยของกิวทาโร่มันเป็นอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าที่ best in slot ของกิวทาโร่นั่นคือ Trident แล้วก็ Soul of Fire นะครับ ไม่มีไม่เป็นไรนะ มันแค่จบช้าลงนิดหน่อยเฉยๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องฝืนตัวเองในการหาของพวกนี้ แต่ว่าหาไว้ก็ดีนะ เพราะว่า Trident มันของ Summer Event แต่ถ้าเกิดหมดแล้วมันหายไปเลยนะ ลบ Attack Cooldown 18%เลยนะทุกคน เนี่ย Attack Cooldown มันก็จะเหลือ 0.9 ใช่ไหมครับ ประมาณนี้แล้วกันของสวมใส่ของกิวทาโร่หน้าสวมใส่ของโจรูโน่นะครับแนะนำเป็น Trident เหมือนเดิมครับ ลด Attack Cooldown อีกแล้วนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า Passive ของโจรูโน่นะครับที่อธิบายไปข้างต้นเนาะมันจะเหลือ Attack Cooldown 1.9 วิ ฝั่งซ้ายนี่อะไรก็ได้นะครับ ตามมีตามเกิดเท่าที่ไหว ไอโซนี่อะไรก็ได้ครับ ตามมีตามเกิดเท่าที่ไหว ต่อไปเป็นส่วนของเดลต้าแน่นอนว่าน้องเป็นตัวชนใช่ไหม ถ้าให้ผมแนะนำเอาแบบน้องเป็นตัวชนล้วนนะ เราไป craft ค้อนมานะครับ ได้ evade rate 20%แล้วก็หมวกอันนี้ Crown of Eternity นะครับ ได้ evade rate อีก 30%ใส่เอาไป แล้วตรง body นะครับ ใส่ปีก evade rate อีก 20%เห็นไหมปึ๊บ แล้วก็ขานี่ตามมีตามเกิดนะ มีไม่มีไม่ใส่ไม่เป็นไรนะ อ่ะ evade rate น้องตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 130%นะ ในส่วนของ soul ใช้ตามมีตามเกิดได้เลยนะ อะไรก็ได้ อ่ะ สักอันหนึ่งอ่ะ อันนี้ก็ได้ ตามมีตามเกิดนะครับ soul อะไรก็ได้นะ ไม่ fix นะ raid มันจบเร็วจบช้าก็ขึ้นอยู่กับว่าทีมของคุณมีอะไร ทีมของคุณขาดอะไรนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นเซเบอร์นะครับ อันนี้คือ 0.1 ใช่ไหม ผมก็จะใส่เป็นหอกนะครับ ให้เซเบอร์ แล้วก็หมวกอันนี้ให้เซเบอร์นะครับของ Summer Event แล้วก็อันนี้เป็นปีกนะครับ craft ได้ รองเท้าเป็นอะไรก็ได้นะครับ ตามมีตามเกิด ability cooldown Saber จะอยู่ที่ 3.1 วิคุณเห็นไหม หมายความว่าทุกๆ 3 วิ Saber ก็จะ skill ที1 103,000 103,000 103,000นะครับ และ attack cooldown ของ Saber 1.4 วิเห็นไหม ก็คือ Saber ตี 2 ที skill 1 ครั้ง ตี 2 ที skill 1 ครั้ง เพราะฉะนั้น Saber 0.1 มันเลยเป็น sub DPS ที่ดีตัวหนึ่งสำหรับต้นเกมที่ทุกคนควรจะหานะ soul นี่อะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็ได้ เพราะว่าน่าจะใช้กับเซเบอร์คุ้มสุดแล้วนะครับ ต่อไปเป็นของสวมใส่ของโยริอิจินะครับ เราก็จะใส่เป็นอะไรก็ได้ครับ ตามมีตามเกิด ถ้าเกิดให้แนะนำ Attack Cooldown ครับ Trident นี่น่าจะดีที่สุดแล้วตอนนี้ พูดไปกี่รอบแล้วไม่รู้ แล้วก็หมวกสักอันหนึงอะไรก็ได้นะครับ บวกเลือดก็ได้นะ พอน้องเลือดน้อยโดนจุ่มทีนี้ก็น่าจะตายเหมือนกัน แล้วถ้าเกิดคุณมี Soul of Thundering Fury แล้วอ่ะ คุณใส่เข้าไปใช่ไหม เจ้าตัว Soul of Thundering Fury อ่ะทุกๆการโจมตี 3 ครั้ง จะมีโอกาส stun มอน 0.4 วิใช่ไหม แล้วดูน้องตี 0.3 หมายความว่า Soul เนี่ย ก็จะช่วยให้น้อง stun มอนได้ดีขึ้นนั่นเอง ต่อไปเป็นนารูโตะนะครับ ใส่เป็นหลบก็ได้ เพราะว่าไอ้นี่มันเป็นตัวตายอยู่แล้วอ่ะใส่ของหลบเข้าไปปึ๊บใช่ไหม เอาปีกหมดแล้วตอนนี้ ยืมใครยืมอุตสามาก่อนนั้นไอเนี่ยรองเท้าถ้าเกิดคุณฟาร์มมาได้คุณก็ใส่เอาไปก็ได้นะผมยืมมาจากดีโอ เห็นไหม evade rate ของนารูโตะก็จะอยู่ที่ 115 soul ใส่ไม่ได้นะ เพราะว่าต้องเป็นตัวละคร Mythic Ranger Secret เท่านั้น แต่เรามาดูกันนะครับว่าตัวละครในตู้เท่านั้นที่ใส่ของครบแล้วลง raid เป็นยังไงนะครับอ่ะมาครับ อันนี้มันเป็นสิ่งที่มันควรจะเป็นนะ ไอ้รอบแรกที่ผมเทให้ดูคือมันฝืนนะ แต่ก็จะบอกให้ดูว่า ตัวใน summon ล้วนมันใช้ได้จริงๆ แล้วมันเล่นได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมีไอตัว meta มันก็ดี มันเล่นได้หลาย content นะ มันหลากหลายกว่า แล้วก็ทีมเราก็จะสามารถบิดไปมาได้หลายทีมนะครับ แต่ว่าแอบ buff ลุงนี่ถ้าเกิดมือใหม่ดวงไม่ดีก็ลำบากนิดนึงนะครับ ผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่ามีแบบอะไรก็เล่นได้นะ กิลทาโร่นี่ก็บังคับเป็น dupe เท่านั้นนะ ถ้าเกิดคุณได้อย่างอื่นมาก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าไม่มี reroll รีใช่ปะใครจะไปเอา reroll มารีอะไรได้ทุกตัวเท่าที่กูต้องการอะไรเงี้ย ถ้าเกิดคุณเป็นผู้เล่นมือใหม่อะใช่ปะคุณก็ต้องตามมีตามเกิดอยู่แล้ว อันเนี้ยเราอัพแค่เดลต้าเซเบอร์แล้วก็นารูโตะนะ ของที่ใส่ก็ตามที่ให้ดูตอนแรกครับ อันนี้คูณหนึ่งด้วยนะ เห็นไหมมอนก็ stun แทบไม่ได้เดินเลย เนี่ย จบ 1.27 เห็นปะอันนี้คูณ1นะเดี๋ยวคูณ2อ่ะ ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับจบเร็วจบช้ามันขึ้นอยู่กับว่าของที่คุณมีเลเวลตัวละครแล้วก็ trait ของแต่ละตัวละครที่คุณมีนะครับว่ามันจบเร็วจบช้าแค่ไหนไม่มีใครทำได้เร็วเท่ากันนะครับยกเว้นคนที่มีของทุกอย่างแล้วอันเนี้ยเจอบอสหินหน่อยนะครับเลือด 100M อ่ะกิวทาโร่ตี 0.9 วิดูดิแกตีไปแบบ50กว่า M แล้วคิดดูว่าถ้าเกิดไม่มีกิวทาโร่เป็นยังไง เห็นปะก็จะจบ 46 วินะครับลง raid เมื่อกี้เลือดบอส 190 กว่า M นะจบ 40 วินี่ถือว่าโอเคแล้วนะ อันนี้อ่ะนี่เลือดบอส 200M เรามาดูกันว่าจะจบเท่าไหร่แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเกิดคุณมีคูณ3คุณก็จะจบเร็วขึ้นนั่นเองแต่ว่าผมไม่กดนะเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะมีคูณ3นะครับ เลือดบอส 250M จบ 50 วิใช่ไหมต่อไปนะเดี๋ยวผมจะลองลงด้วยตัว meta ให้ดูว่าถ้าเกิดเอาตัว meta สายสุดเนี่ยไปลงอ่ะมันจะเร็วมันจะช้าแค่ไหนผมขอจัดทีมแป๊บเอามาครับผมจัดตัวเซตของผมเสร็จแล้วผมไม่เคยบอกว่าเซตไหนดีที่สุดนะมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะจัดทีมยังไงตัวที่คุณมีมันแค่ไหนของผมมันแค่นี้แหละอ่ะบอสออกมา เนี่ยบอสออกมาอ่ะ 100M เนี่ย ยังไง main DPS ก็ยังเป็นกิวทาโร่เหมือนเดิมอะคุณดูดิ60 ล้านเห็นปะ เนี่ย damage ดีๆของใครก็พอกิวทาโร่ทั้งนั้น ไอตัว meta นี่มันช่วยอะไรมันก็ช่วยให้เราจบไวขึ้นแค่นั้นเองนะครับไม่ได้มากมายอ่ะดูบัตรควีนเนี่ย3 ล้านเห็นปะ เนี่ยเนี่ยไอโตะเนี่ย5 ล้าน มันก็ไม่ได้ damage เวอร์วังอะไรนะครับเพราะว่ากิวทาโร่มันแบกเห็นปะ เนี่ย40 วิเหมือนกันเป๊ะ ใช่ปะ เนี่ยแต่อันนี้เลือด150ไง อ่ะเดี๋ยวดูอีกสักนิดนึงนะอ่ะเนี่ย เลือด200เนี่ยเมื่อกี้จบเท่าไหร่นะผมลืมจดไปว่ะ อ่ะเนี่ยอ่ะ ลองดูเนี่ย ดูดิกิวทาโร่มันก็ยังเป็นตัวที่เก่งที่สุดใน raid เหมือนเดิมนะไม่มีอะไรมาลงนะ ไม่มีเอาไม่มีเอาตัวอะไรเอามาลงอ่ะดูดิ เนี่ย180 100นึงเนี่ยอีกตัวนึงเนี่ยมันยืนทับกันอยู่เนี่ยอีกตัวนึง70เนี่ย80เนี่ยเห็นปะ 9M เนี่ย damage มันจากใครมาจากกิวทาโร่นะ คุณแค่มีกิวทาโร่ตัวหนึ่งแล้วก็โจรูโน่สักตัวหนึ่งอะที่เหลืออะไรก็ได้นะ เนี่ย30 วิเนี่ยไม่ได้จบต่างกันอะไรมากมายนะครับปั้นเท่าที่คุณมีแล้วก็รู้ว่าตัวไหนควรใช้อะไรยังไงมันดีที่สุดอยู่แล้วนะครับเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับลง raid ยังไงให้ไม่ลำบากเพื่อนให้ไม่ลำบากตัวเองสำหรับมือใหม่หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ครับไว้เจอกันคลิปหน้า บาย